ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 30 นะครับมิถุนายน 2566 นะครับ วันนี้ผมมาที่ พนมรุ้งนะครับ เขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ประโคนชัย ก็เลยมาท่องเที่ยวนะครับนานแล้วไม่ได้มานะครับ เป็นพื้นที่ ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่ง เพราะว่าเป็น พื้นที่ที่เรียกว่า ปราสาท พนมรุ้งว่างั้นนะ ก็เลยอยากให้พี่น้องได้ดูนะฮะ วันนี้จะพานำเที่ยว นะครับ จะพาไปเที่ยวพนมรุ้งด้านหลัง ครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปบน นะครับปราสาทพนมรุ้งมีอะไรที่ เช่นจะมี ทับหลังปราสาทหนองหงส์ กลับถิ่น บุรีรัมย์ นะ พื้นที่ ที่รอบๆเป็นป่า เราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ นิทรรศการอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง นะครับ ด้านใน ก็จะมี สิ่งที่สวยงามนะครับ ให้ท่านได้ชมประวัติศาสตร์หลายๆเรื่อง เป็นนิทรรศการ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเข้าไปข้างในได้ ขึ้นมาบนป้อมตำรวจนะฮะ ขึ้น เขาพนมรุ้งนะครับแต่ก่อนจะขึ้นนี้ก็ต้อง มาเสียค่าบัตรค่าอะไร นะครับเพราะว่าต้องเสียบัตรเสียอะไรเรียบร้อย เพื่อเป็นการที่จะ ผ่านประตูนะครับสำหรับคนที่สป.ลาวก็เสีย100นะครับ นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับมีป้อมด้านหลังเนี่ยขายบัตร นะ บัตรก็ต้อง เสียผ่านเข้าชมปราสาทพนมรุ้ง นะครับแล้วก็เสียค่า ธรรมเนียมชมโบราณนะครับ ได้รับการยกเว้นนะครับ ค่าธรรมเนียมชมโบราณก็คือภิกษุสามเณรและนักบวชนักเรียนนักศึกษาสถาบันศึกษาผู้ซึ่งมีที่ดีพนักงานเจ้าหน้าที่ตามบัญญัติโบราณ กระทรวงนะครับก็จะเป็นพิเศษไป แต่ถ้าคนประเทศลาวหรืออะไรก็เสียนะครับเสีย100นะวันนี้ผมพาสป.ลาวมาก็เสียคนละ100นะครับเพื่อเข้าชม ดังนั้นก็ ทำความเข้าใจนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ได้มานานแล้วนะครับ ในฐานะสื่อก็อยากจะให้ดูว่าสถานที่ท่องเที่ยว ที่เราอยากจะมาชมเพื่อเป็น ประวัติศาสตร์ ของ เขตพื้นที่เขาพนมรุ้งนะครับ
ยอดเขาเลยเด้อยอด มากันนี่แหละ
ครับตอนนี้เราใกล้ถึงเขาพนมรุ้งแล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องขึ้นบันได เหนื่อยเหมือนกัน
ไทยแน่
ถ้าคนไหนไม่แข็งแรงก็
ไทยแน่
ช่วงบ่ายๆเนี่ยอากาศร้อนๆเนี่ย ก็เหนื่อยนะครับที่เราจะขึ้นไปเขาพนมรุ้งนะครับตอนนี้ ก็ต้องใช้เวลาจากบุรีรัมย์ ครับ นานๆจะขึ้นมาทีนึงนะครับ เราไม่ได้เอาบัตรประชาชนมาแต่เราแสดง นักข่าว นะครับที่จะขึ้นมาเยี่ยมชมนะครับโดยพาสปป.ลาวนะครับ แต่ก็ไม่ได้เอาบัตรมาแต่ก็ตามมาเก็บนะฮะ100 บาท ครับนี่ก็คือความ ชื่นชมของเจ้าหน้าที่นะครับ โลโก้นี้คือ โลโก้สมาคม ถูกต้องนะครับ จึงฝากนะครับว่าเวลาท่านมีกิจกรรมนะครับ ทางศูนย์ข่าวนะครับบุรีรัมย์ก็ดีสุรินทร์ก็ดี จังหวัดนครราชสีมาก็ดีนะครับทำ เราประชาสัมพันธ์ชาวคณะทั่วประเทศไทยมาชมเขาพนมรุ้งหลายสิบปีแต่วันนี้นายกนะครับได้มาเที่ยวเชียวชม นะครับก็บอกว่า บัตรไม่ได้มาบัตรประชาชนไม่ได้มานะครับแต่ว่าเป็นสื่อนะครับแต่จะมีบัตร นะ แต่เขาก็ไม่ยอมนะ ก็ถือว่าเดินตามมาเก็บ จาก ทางทีมงานสป.ลาวที่เราพามาเที่ยวนะครับก็ถือว่าน่าชื่นชมนะเจ้าหน้าที่ นะครับก็ฝากไว้นะครับ ท่านที่เห็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับท่านนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่รับผิดชอบนะครับในพื้นที่ตรงนี้นะครับ วันนี้มาในป่านี้ถือว่าเรียบดี นะปรับภูมิทัศน์สวยงามมาก นะครับยังดูสวยงาม นี่เป็นวันธรรมดานะวันศุกร์วันธรรมดาซึ่งผมเห็นว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะ นะครับ เพราะทางขึ้น ตรงเนี้ย คงต้องพักเบรกนะครับเป็นช่วงกลางวันแดดร้อน นะครับ ครับก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันสูง นะครับ รอบๆนะฮะ มันสูงมากเลยด้านหลังนะครับต้องใช้เวลานิดนึงอากาศร้อน นะครับ นั่งหลบก่อนครับเพราะไม่ไหว ขึ้นมาเขาพนมรุ้งนี่ปราสาทพนมรุ้งนี่ต้องใช้เวลานานนิดนึงช่วงอากาศร้อนนี่ไม่ขึ้นขึ้นทีนิดทีนิดพักเบรกนั่งครับ ดูสิครับ นั่งอยู่ หลบนั่งเจ็ด
ฮอดละ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
ครับ
เอามาเลยฮอดแล้วเด้อ
ขึ้นมาแล้วครับ โอ้ยเหนื่อย
อีหล่าถ่ายมาอีหล่า ถ่ายมา
ครับขึ้นมาถึงแล้วครับ เหนื่อย
ถึงแล้วถึงแล้ว
บนเขาปราสาทพนมรุ้ง
ถึง
นะครับ
ปิดไปในหน้าถ่ายมาแม่ลูก
แล้ว เราไม่อยากเข้ากล้องลูกก็ได้
ว่าจะเข้าแล้วแม่ได้เดี๋ยวนี้
เนาะ เออ
จะไปอยู่ไกลอะไรนางคนงาม
ยังดำไปเบิดแล้วนี่นะ สู้สู้ค่ะ
สู้สู้สู้
ครับไปต่อครับ
มาแม่ลูกล่ะ
Gets kick.
นางว่าอยากเข้ากล้องมาลูก มันปักกระตูปักกระตูนี่ มาเลย
ครับ ตอนนี้เราจะเข้าถ้ำแล้วนะฮะ
จ้า
เข้าถ้ำพนมรุ้ง
ถึงพริกถึงแล้ว
ปราสาท นะฮะไม่ใช่ปราสาทหินพิมายนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ที่จะเข้ามาข้างใน
ได้
นะครับ ถ้ามาช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ย เราจะมองเห็น แสงอาทิตย์ลอดประตู นะฮะอันนี้เรามาช่วงบ่าย นะ
มาเอาด้านนี้ บรรยากาศด้าน
อันนี้ห้ามผ่านนะครับเขาจะเขียนป้ายเลยห้ามผ่านต้องเดินเลาะๆไปฮะ เลาะๆไป นะครับ
มาไว้ในลูกห้อน
มาไว้กันสิลูก
เลาะๆไป หลังจากเราถ่ายรูปนะครับ ประตูแรก แล้วก็ประตูสองเราก็จะเดินต่อฮะ เดินต่อไปข้างใน สวยงามมาก นะ ยังอนุรักษ์นะครับเป็น ที่เรียกว่า อุมามเหสวนนะครับภาพสลัด หน้าปัน ชั้นล่างชื่อ อุมามเหสวนก็คือภาพพระศิวะประทับนั่งนะครับเนี่ย ข้างใน เราออกมาจากนอกปราสาทนะครับก็จะมี ทิวทัศน์ ด้านล่างเป็น เรียกว่าข้างบนนี้เขาพนมรุ้งสูงกว่านะครับจะมองข้างล่าง นะครับ สวยมากเลย ครับ ออกมาจากประตูแล้วนะครับ เมื่อออกประตูแล้วเราก็ จะมีรอบๆนอก นั่งพักผ่อนนะครับ แล้วก็ ข้างล่างก็เป็น เรียกว่าเขาพนมรุ้งสูงนะครับเป็นสูงเลยข้างล่างก็ มีทิวทัศน์น่ามองมากเลยอันนี้ปราสาทรอบๆข้างนะครับ รอบๆข้าง ซึ่ง